สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้พิงกี้พามาดูบ้านสวยอีกแล้วนะคะ มีจากุชี่ด้วยนะคะ 5 ห้องนอนฟังก์ชันครบเลยนะคะ มีโต๊ะพูลคาราโอเกะสระว่ายน้ำห่วงยาง มีจากุชี่ไฟเทคนะคะสระว่ายน้ำใหญ่นะคะ 10 เมตรเลยนะคะ สระว่ายน้ำ6คูณ10 เมตรเลยใหญ่มากๆเลยนะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูรอบๆบ้านกันเลยนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะมีจากุชี่นะคะ มีแบบว่าที่นั่งแช่จากุชี่นวดนวดผ่อนคลายด้วยสายน้ำนะคะ บ้านสวยมากๆนะคะ มีไฟเทคเนาะสระใหญ่มากๆเลยนะคะ ปาร์ตี้ริมสระน้ำได้เลยนะคะ อยู่จอมเทียนพัทยาใต้นี่เองนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจ หาพูลวิลล่าน่ารักน่ารักสวยๆ หลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านนะคะ บ้านเพิ่งเปิดการันตีความใหม่นะคะ ทุกอย่างในบ้านนะคะใหม่หมดนะคะ ปรับปรุงรีโนเวทใหม่หมดเลยนะคะ บ้านสวยนะคะ ฟังก์ชันครบนะคะ แนะนำเลยนะคะ บ้านหลังนี้ 5 ห้องนอนนะคะ บ้านสวยมากสระใหญ่นะคะสระใหญ่มากนะคะ สระ10 เมตรเลยนะคะ แล้วก็มีจากุชี่ด้วยนะคะ มีไฟเทคไฟใต้น้ำวิบวับวิบวับมากตอนกลางคืนนะคะ เล่นจะสนุกมากนะคะ จะเป็น สระ slope นะคะ มีส่วนลึกส่วนตื้น มีขั้นบันได มีจากุชี่เด็กๆเล่นได้นะคะ มีส่วนตื้นที่เด็กๆเล่นได้นะ มีเก้าอี้อาบแดดนะคะ ในส่วนตัวบ้านนะคะ ก็สวยนะคะ บ้านน่ารักนะคะ เหมาะสำหรับปาร์ตี้ครอบครัวนะคะ ปาร์ตี้ครอบครัวกลุ่มเพื่อนนะคะ ได้หมดเลยสระว่ายน้ำใสน่าเล่นนะคะสระว่ายน้ำใสน่าเล่นและที่สำคัญจากุชี่นะคะน่าเล่นมากๆ ดีงามมากๆเลยค่ะ บุบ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 เลยนะคะ บุบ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 เลยนะคะ ไฟใต้น้ำตอนกลางคืนนี่จะแจ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ที่นั่งรอบสระ เยอะแยะเต็มไปหมดมุมปิ้งย่างถังน้ำแข็งเนาะเก้าอี้อาบแดดนะคะ ห่วงยางมีให้หลายตัวนะ มีเตาปิ้งย่างระบบแก๊สด้วยนะคะ มีที่นั่งแบบว่าในร่มในสวนนะเก๋ๆนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากเลยนะคะ บริเวณบ้านดีงามมากๆนะคะ พื้นที่กว้างขวาง สระว่ายน้ำก็ใหญ่นะคะ มีโต๊ะพูลด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูในบ้านนะคะ เป็นบ้านเปิดใหม่นะ ยังว่างทุกวันนะคะ แนะนำเลยนะ ใครกำลังหาพูลวิลล่าหลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูข้างในบ้านนะคะ เข้ามาข้างในก็สวยหรูไม่แพ้กันนะคะ สมกับเป็นบ้าน 5 ห้องนอนฟังก์ชันครบนะคะ ที่พิงกี้แนะนำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโถงห้องนั่งเล่นเป็นแอร์ทั้งหลังนะคะ แอร์ติดเพดานเลยนะคะ มีลำโพง Wi-Fi คาราโอเกะ โต๊ะพงโต๊ะพูลนะคะ มีให้พร้อมเลยนะคะ มี Wi-Fi เคเบิลด้วยนะคะ มี Wi-Fi เคเบิลนะคะ ในส่วนของ มุมนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าห้องนั่งเล่นสามารถปูนอนได้อีก แต่ห้องนี้วิวสระว่ายน้ำดีงามมากนะคะ มีทีวีด้วยนะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ ห้องนี้เหมือนเป็นห้อง meeting ทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ ห้องนี้ก็สามารถปูนอนเป็นอีกห้องนอนหนึ่งได้เลยนะคะ นี่บ้านกว้างนะคะ บ้านกว้างมากนะคะ สวยมากเช่นกันนะคะ นี่นะคะ มุมศาลานะคะ บ้านโปร่งโล่งสบายสวยมากๆ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นอย่างดีนะคะ โต๊ะพูก็ยังใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูในห้องเลยนะคะ เข้าไปดูในห้องก็ ว้าว ทีวีทุกห้อง ห้องแอร์นะคะ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวดีงามนะคะ เหมือนโรงแรมเลยนะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก มีโซฟานะ ห้องใหญ่มากนะคะ ตกแต่งหรูหรานะหรูหราหมาเห่าเลยนะคะ ชอบนะคะ พิงกี้ชอบมากนะคะ เป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านในฝันเลยนะ อย่างนี้สวยมากนะคะ ห้องน้ำในตัวนะคะ นี่อันนี้ เดี๋ยวไปดูห้องถัดไปนะคะ ห้องถัดไป มีที่นอนเสริมให้นะคะ มีโซฟาเบดด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะ มีหมอน4ใบเลยนะคะ ที่นอนอย่างดีนะคะ ห้องน้ำในตัวเช่นกันนะคะ ห้องน้ำในตัวเลยนะ บ้านสวยอีกหลังนึงนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะ 1 2 3 นะคะ ห้องที่3จะอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องที่3แล้วก็ นะคะ ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวแยกเปียกแยกแห้งนะคะ โอเค บ้านสวยมากสระใหญ่นะคะ มีโต๊ะพูนะ แล้วก็ มีห้องน้ำตรงห้องนั่งเล่นอีกนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวทำอาหาร มีทั้งครัวในบ้าน ครัวนอกบ้านนะคะ จานชามช้อนแก้วเกิลนะคะ ตู้เย็นเคาน์เตอร์บาร์ หม้อหุงข้าวถังน้ำแข็ง เป็นบ้านที่แบบว่าทำอาหารปิ้งย่างได้เลยนะคะ ในส่วนของครัวไทยข้างนอกก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค 6 เป็นบ้านที่แบบว่า perfect นะคะ ใช้คำว่า perfect เลยนะคะ 1 2 3 แล้วใช่ไหมคะ ห้องที่4นะคะ ห้องที่4ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก เตียงเยอะมาก มีเตียง2ชั้นนะคะ มีเตียง2ชั้นนะ ห้องนี้นอนได้นะคะ ตรงนี้ก็2 3นะคะ 4 5 นอนได้5ท่านเลยนะคะ เป็นแอร์นะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ ตกแต่งสวยมากสวยหรูเลยนะคะ ดูดีมากนะคะ แล้วก็ห้องที่5นะคะ ที่กำลังปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบว่าที่นอนมาวางก็คือห้องนี้เป็นห้องที่วิวสระว่ายน้ำนะคะ เป็นห้องวิวสระว่ายน้ำนะ ทีวีใหญ่เลยนะคะสระว่ายน้ำใหญ่ ใหญ่มากสวยมากๆเลยนะคะ ยังว่างนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ใกล้สิ้นปีสำหรับใครที่ หาบ้านช่วงหยุดยาวที่จะมี หยุดยาวช่วงพฤศจิกาธันวาที่จะมาถึงนี้นะคะ รีบจับจองกันได้แล้วนะคะ บ้านหลังนี้สวยงามและก็เต็มวัยมากๆนะคะ สามารถทักไลน์มาสอบถามบ้านว่างได้นะคะ พิงกี้ชอบมากอะตรง จากุชี่อะค่ะ คือเวลานั่งแช่มันจะแบบว่าเหมือนเราได้ผ่อนคลายนะคะ สายน้ำจะทำให้เราผ่อนคลายจากการเมื่อยล้าทำงานหนักนะคะ สามารถบ้านหลังนี้มีจากุชี่พิงกี้ชอบมากนะคะ เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เดี๋ยวพาไปชมบ้านสวยๆอีกเยอะเลยนะคะพิงกี้มีบ้านสวยๆอีกเยอะเลย ฟังก์ชันครบๆอย่างนี้อีกเยอะเลยนะคะ สามารถ ทักมาถามบ้านว่างได้นะคะ เดี๋ยวพิงกี้ส่งรูปแล้ววิดีโอให้ดูอย่างนี้นะคะ ให้ดูอย่างนี้เลย สถานที่จริงสวยจริงไม่จกตานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ